อุยตายยืนหัวเราะขำแสดงว่าเธอต้องมีลีลาที่เหนือกว่านั้น
ไม่มีค่ะ
อ้าวนี่ภาษาจีนค่ะ
คนจีนครับ
คนจีน
หนูพร้อมแล้วยังคะ
ปลูกไป
ปู่ใครล่ะ พร้อมแล้วเชิญเลย
โอ้
ดนตรีเริ่ม โอ้โห
ประเทศเจ้าภาพนะคะ
มันกว่า
เราจะมาในเพลงฝรั่งเลยนะคะ
เพลงฝรั่งมาดอนน่า
อ๋อบาดอนน่า
เธอบอกเธอพร้อมแล้ว
ประเทศเจ้าภาพนะคะเธอก็จะไม่ยอมแพ้เหมือนกันค่ะ
โอ้โห ยิ่งดูยิ่งเหมือนยิ่งกา
คนค่ะ
โอ้โห
ขึ้นมาอีกแล้วเหรอคะเนี่ย
คะแนนพุ่งเข้ามาเป็น7
โอ้โห
7.8
โอ้โห
7.9
โอ้โห
9.8
โอ้
9.9
9.9แล้วนะคะ
9.6
โอ้
9.8 10 10.7
ฮะ
พนักงาน
พนักงานไปไหน
เอาไปเก็บเร็ว พนักงานต้องเอาเปลมาหามกันเลย
เอาเปลด้วยเอาดิ
พนักงาน โถ จริงๆเลย พอบอกคะแนนเพิ่มเท่านั้นเธอชักเลยครับ
เดี๋ยวเหยียบนักกีฬาเรานะคะ
ให้ดีครับให้ดีครับ
หามไปเลยค่ะเธอชักไปแล้วนะคะ
อ๋อ ยกไปเลยฮะยกเอายังไงกันแน่ครับ 1 2
เอาดึง ยก โอ้ โอ้นี่ไปไม่ได้ค่ะ
ยกไปยังไงแล้ว ขาดแล้ว ยกให้ดี
เอาเธอไปด้วย โอ้โห
ยกให้โอ้โหธรรมชาติจริงๆเลย
เอามาพาดเธอจะกินไหมคะเนี่ย
ไปแล้วครับไก่ย่างครับ ไก่ย่างครับ
ขอต้องน่องด้วยนะคะไก่ย่างอ่ะ
แหม เฮ้ยติดครับเอาหัวเราเข้าไปก่อน
อ้าวติดค่ะ เอาหัวก่อน
ผ่านไปนะฮะจากกีฬายิมนาสติก
โอ้ยิมนาสติกผ่านไปแล้ว
โอ้โหเยอะแยะเต็มเพียบไปหมดเลย
มีทั้งต่างลีลามีทั้ง floor exercise เยอะแยะแหม
ต่อไปประชมประเภทเขาเรียกกีฬาประเภทลู่และประเภทลาน
อ๋อ
มาชมกีฬาประเภทลานกันบ้าง
มันยังไงคะ เพศลานนี่มันอะไรคะ
เป็นการแข่งขันพุ่งแหลนฮะ
อ๋อพุ่งแหลน
จากประเทศไทยก็ส่งเข้าร่วมทำการแข่งขันด้วย
อ๋อเหรอคะ มีรุ่นใหญ่ใช่ไหมคะ
แล้วก็ประเทศไทยของเรามาแข่งกับประเทศอิรักครับ
อันนี้จีนเราไม่แข่งด้วยใช่ไหมคะ
จีนไม่ได้แข่งมันมาเจอกับอิรักเข้าประเทศมหาอำนาจหรือประเทศบ่อน้ำมัน
อ๋อ เจออิรักเขายังชั่วหน่อย แต่เราก็หนักใจนะ
พบกับ นักพุ่งแหลนจากประเทศจีนประเทศไทยครับประเทศไทย
ประเทศไทยก่อนค่ะประเทศไทย
ขอเชิญจากประเทศไทยครับเขาชื่อว่าไกรทองฮะ
ฮะ
ไกรทอง
นักพุ่งแหลนเหรอคะไก่ทอง
นักพุ่งแหลนจากประเทศไทย
ขอเชิญจากประเทศไทยค่ะ
ขอเชิญครับประเทศไทย
ฮะ โอ้ นักพุ่งแหลนเหรอคะ
เอ้คุณไปเชิญลิเกมาสลับฉากเลยฮะ
<laughs> ไม่ใช่ค่ะนักพุ่งแหลนค่ะ
พุ่งแหลนบ้าบออะไรคุณเป็นใครครับเนี่ยคุณเป็นใคร
เออ
จำไกลไม่ได้เหรอ
ใคร
ไก่วัดเหรอ
ไข่ทองไง
ไก่ทองแล้วมาเกี่ยวอะไรกับกีฬาเขา
ใครทำ
อ้าวเมืองไทยเราต้องอนุรักษ์ของไทย
ครับ
อ๋อ
เขาพุ่งแหลนก็กูจะพุ่งหอกอ่ะ
อ้าว
แล้วมันมาเกี่ยวอะไรกันเป็นกีฬาสากล
สากลกับสาเกมก็อยู่ด้วยกันนั่นแหละ
อ้าวแล้วคุณอยากจะสัมภาษณ์ว่าคุณถนัดนะครับไอ้เรื่องพุ่งเนี่ย
อ๋อ เออใช่
ไอ้เรื่องพุ่งนี่ถนัดมากเลย
คุณพุ่งมาตั้งแต่อายุเท่าไหร่ครับ
ตอน4 ขวบจำได้ว่าพุ่งมาครั้งหนึ่ง ตาเหลืองอะสิ
พุ่งตอนไหนฮะ พุ่งแหลมเหรอฮะ
ไม่ ท้องมันเสีย
แล้วยังไงอะ
แล้วขี้พุ่งไง
พูดขี้น่าเกลียดท่านผู้ชมก็กำลังดูอยู่พูดถึงพุ่งแหลมนะครับ
พูดถึง ค่ะ ค่ะ
วันนี้มั่นใจไหมฮะ
แหลนน่ะไม่ค่อยถนัดหอกก็ถนัดนะฮะ
ไม่เป็นไรหัวแหลมๆเหมือนกันใช้ได้
ปราบจระเข้มาแล้ว
โอ้โหเก่งนี่
อ๋อ
โอ้โหที่บ้านนี่ยั่วเยี่ยมันเลยตามกอจากอะ
อ๋อจระเข้เหรอฮะ
จระเข้เล็กไง
โอ้ที่เขาเรียกจิ้งจกเล็กกันเหรอ
จิ้ง เออจิ้งจก
อ๋ออย่าพูดดีกว่าว่าอะไรน่าเกลียดไปพักผ่อนทางนู้นก่อนครับ
เออพักผ่อนตรงนี้ค่ะ
ต่อไปพบกับนักพุ่งแหลนจากประเทศอิรัก
อิรักเหรอคะโอ้
ดอเลาะสมาแอร์ครับ
เรามาหลายประเทศนะคะ
ดอเลาะสมาแอร์ เฮ้ย พอ
มากเลย
ให้มาพุ่งเขาไม่ได้ให้มาร้องเพลงผมไม่ได้มาดูคอนเสิร์ตครับ
นี่ประเทศอิรักเหรอคะ
เพราะเชิญทางนี้ ประเทศอิรักฮะ
อ๋อ
คนนี้แหละครับที่ข่มขืนคนไทยฮะ
คนนี้เหรอคะ
พวกเราช่วยลุมกระทืบดีไหมฮะ
อ๋อ ฆ่ามันให้ตายไปเลย
แหมจริงๆเลยนี่จะไม่ได้อยู่ในสหพันธ์นะฮะพวกโอเปกไม่เชิญมาจริงๆเลย
อ๋อเหรอคะแล้วบ้านเมืองเขายุ่งยากมากไหมคะเนี่ยตอนเนี้ย
ครับ ยุ่งยากมากกำลังปั่นป่วนนะฮะ
อ๋อเหรอคะเรื่องน้ำมันใช่ไหมคะ
ครับเรื่องน้ำมันหมูเนี่ยขึ้นราคาไหมฮะ
<laughs> นี่
แขกจริงๆครับ
<laughs> ไม่ใช่อ๋อกินหมูไม่ได้แขกจริงๆ
แขกจริงๆกินหมูไม่ได้ เมื่อพร้อมแล้วนะครับพนักงานของเราช่วยออกมา2คนเพื่อจะได้ทำการวัดเส้นนะฮะพนักงานออกมา2คนนะครับนำเชือกนำอะไรมาด้วยตลับเมตรนะครับ
เพราะเชิญพนักงาน ค่ะ
คุณไก่ทองจะเป็นคนพุ่งคนแรกใช่ไหมครับ
ครับ
คุณพร้อมหรือยังครับ
พร้อมนะฮะ
คุณพุ่งจากด้านนี้ไปทางนี้นะฮะ
ค่ะ
เส้นของเราจะอยู่ทางนู้นพนักงานช่วยวัดด้วยนะครับ
เอาวัดเลยค่ะ
ขอเชิญครับคุณไก่ทองคุณดอเลาะไปอยู่ทางนู้นครับ เชิญพุ่งเลยครับ
คุณไกรทองบอกว่าพร้อมแล้วนะคะ
พร้อมแล้วจะเริ่มพุ่งเลยนะฮะ
เราจะพุ่งเป็นคนแรกค่ะ
พุ่งดีๆนะฮะระวังนะครับ1
โอ้ ทำท่าดีนะคะ
2 3โอ้โหลีลาของคนไทยได้เหลือเกินแล้ว
พระเอกลิเกเก่านะ
เขาจะเริ่มพุ่ง
เออพระเอกสนุก
ไม่ใช่สตีฟเดวิด พุ่งฮึด ฮะ ฮึบ
ตั้งท่าให้ดีค่ะ
ฮะ ฮึด อ๊บเออเออโอ้โหคน
อ๋อ โอ้ แหมนี่ตั้งท่าซะอย่างดี
กูว่าแล้ว คนไทยแพ้แน่ เอาคนแก่ที่หมดแรงแล้วมาพุ่ง
โหน่าสงสารนะคะ
พนักงานช่วยวัดด้วย
หลุดมือเอาใหม่ได้ไหมครับ
ไม่ได้ครับพุ่งได้ทีเดียวฮะ
ไม่ได้ค่ะ
เท่าไหร่ครับ
คืบเดียวครับ
วัดเป็นคืบนะฮะโอเคไปปักไว้ให้เรียบร้อยเลยครับ
นะคะ
ต่อไปจากประเทศอิรักครับ
อยู่ข้างๆค่ะ
ปักไว้นะฮะ
ประเทศอิรักนะคะ
ขอเชิญประเทศอิรักครับเปิดเพลง เฮ้ยพอ
นะไปไหนคะ
หยุดโอ้โหหายวัดไปกับตาครับคุณช่วยไปวัดทิ้งว่าถึงไหน
โอ้ไปวัดดูสิคะ
ตามไปวัดแล้วตามไปเลย
โอ้โห
แหมจริงๆเลยประเทศอิรักของเราพุ่งหายวัดไปกับตาเลยครับท่านผู้ชมผู้มีเกียรติที่เคารพ
เก่งมากเลยค่ะ ค่ะเก่งมากเลย
นะครับอ้าวแล้วใครเดินมานู่นน่ะ
อ้าวเฮ้ย
ใครเดินมาทำไมน่ะ
ใครน่ะ
ชิบหายแล้ว
เขาเป็นใครคะน่ะ
ใครน่ะเขาเป็นใครน่ะคุณเป็นใครครับ เขากำลังแข่งขันกันอยู่คุณเข้าไม่เกี่ยวข้องอะไร
แล้วมาเกี่ยวอะไรกับผมใครเป็นคนพูด
คือเมื่อกี้ประเทศไทยพุ่งแล้ว
ผมกำลังจะเข้าพิธีแต่งงานกำลังรดน้ำสัง
โถคุณพระช่วยเขาพุ่งอยู่ที่ประเทศจีน
ผมอยู่เมืองไทยใครพุ่งไป
โอ้อะไรจะมาไกลขนาดนั้น
ผมกำลัง
อิรักครับ
รดน้ำสังมันบ้าหรือเปล่าฮะ มึงพุ่งไปมึงดูกำลังมึงบ้างไหม มันเป็นไปได้ยังไง
ดู เจ็บไหมฮะไปโรงพยาบาลก่อน
ไม่เจ็บฮะ แบบผมจะกลัวเสียฟอร์มผมฮะ
ยังไม่ฟอร์มอีกทุเรศจริงๆไม่เจ็บเลยฮะ
บ้า
ไปโรงพยาบาลก่อน
ไม่ไปฮะผมต้องเอาเรื่องกับคนพุ่งก่อน คุณบ้าหรือเปล่า คุณพุ่งไปเนี่ยคุณดูไหมว่าผมแต่งงานอยู่เนี่ย คุณไม่ต้องมาพูดมากผมรู้ว่าคุณไม่รู้แล้วคุณมาพุ่งทำไม ไม่ต้องมาขอโทษผม ผมเข้าใจคุณดีคุณทำอย่างนี้หมายความว่าไง ขาแล้วไปกระต่ายครับพิจารณา
ขอโทษฟังกันรู้เรื่องแหละฮะเอาอย่างนี้ดีกว่าคุณไปยืนพักผ่อนตรงนี้ก่อนผมจะได้ทำการวัดคุณช่วยยืนไปที่หน่อยพนักงานช่วยวัดหน่อย
เดี๋ยวช่วยวัดให้ผมหน่อยฮะ
ยืนตรงนั้นยืนเฉยๆพนักงานวัดก่อนเราจะได้ตัดสินทันทีนะฮะวัดอ้าว
เนี่ย
มาทำไมแล้วพนักงานจะได้วัดนะคุณ
กรรมการผมชนะแล้วนะฮะวัดนะฮะวัด
ชนะ วัดที่คุณวัดสิครับวัด
เอาไปทำหาเลยนะเฮ้ย
อ้าว ไปทางนู้นเนี่ย อ้าวผลปรากฏว่าอิรักชนะครับ
คุณทำอย่างนี้คุณหมายความว่าอย่างไงฮะ
ว่า ตอนนี้อิรักแพ้อีกแล้วครับ
ฮะ
นี่คุณเดี๋ยวคุณยืนให้เป็นที่เป็นทางหน่อยได้ไหมผมจะกำลังจะวัดครับว่าใครไกลว่าใครนะ
จะ
ชีวิตผมทั้งคนนะครับ
วัดค่ะ
ครับพนักงานช่วยวัดกำลังเผลอ
เอาวัดเลยค่ะวัดเลยค่ะ
วัดหน่อยครับ
คุณทำอย่างนี้คุณทำไม่ถูกนี่นะ
อ้าวไปไหนล่ะ
อ้าวเฮ้ย อะไรล่ะ
ใครชนะใครแพ้กันแน่วันนี้
อ้าว
ผมอุตส่าห์แจกการ์ดทั่วประเทศแล้วคุณไปพุ่งไปได้ยังไง
คุณมาวัดตรงนี้เลยครับวัดตรงนี้ฮะวัดตรงนี้ครับ
เอ๊ะวัดใหม่ อิรักแพ้อีกแล้วนะคะ
โธ
ครับตอน่ นี้กี่
ผม
อิรักแพ้
เป็นคนยังไง
อ้าว
แล้วถ้าเกิดผมตายไปผม
โอ้ เอาอย่างนี้ละกันคุณไปกันสองคนละไปตกลงกันก่อนไป
ไปตกลงกันซะ
ตัดสินไม่ได้ใครแพ้ใครชนะไปขออุปกรณ์คืนด้วยครับ
ผมจะคืนเรื่องอะไรคุณตามไปโรงพักสิ ผมต้องเอาเป็นหลักฐานผม
เอาแหลมผมคืนมาครับ
ไม่ให้
ถอดให้ผมเถอะ
ผมไม่ให้เด็ดขาดคุณต้องไปโรงพัก
ถอดคืนมา
เอ๊ะผมไม่ถอด
ถอดมา
ปะโถเอาไป
อ้าว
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 อ้าว อ้าวงั้นไปคุยก่อนสองคน
ไปคุยที่โรงพักนะ
ผลปรากฏว่ากีฬาประเภทนี้ตัดสินไม่ได้นะครับ
อ้าว
ครับไม่ได้ครับกลับไปเลยไม่ได้ครับ พุ่งยังไงไปโดนชาวบ้านเขาทุเรศจริงเลยคุณเนี่ย
ตัดสินไม่ถูกค่ะ
ต่อไปจะพาท่านผู้ชมมาพบกับกีฬาประเภทอะไรขอเชิญทาง จีนฮะทางจีนครับขอเชิญครับ เป็นกีฬาประเภทไหนครับ
มาอีกแล้วนะคะเจ้าเก่า
มาอีกแล้ว 150
ค่ะมาอีกแล้ว <laughs> เที่ยวละ150ใช่ไหมคะ
แหมจริงๆเลย
อ๋อ ผ่านไปแล้วนะคะ
เมื่อกี้เป็นผู้หญิงนะนี่เป็นผู้ชาย
อ๋อเมื่อกี้ผู้หญิงเหรอคะ
พาท่านผู้ชมมาพบกับกีฬาขว้างเข่งปลาทูนะฮะ
<laughs> ไม่ใช่ค่ะการแข่งขันชกมวยค่ะ
เป็นการแข่งขันชกมวยสากลสมัครเล่นประเทศไทยของเราก็ส่งไปด้วยกันหลายรุ่น
ค่ะ โอ้มีรุ่นไหนบ้างคะ
ก็มีรุ่น light flyweight
อ๋อ
flyweight อีเก้งเวท
อีกแก้งไม่มีนะคะ
แล้วก็ junior bantamweight
วันนี้เราเอารุ่นไหนมาคะ
เอารุ่นเล็กไหมท่านได้ชมกันก่อนเป็นรุ่น junior ครับ
อ๋อรุ่นจูเนียร์ใช่ไหมคะ
พบกับนักชกจากประเทศจีนเขามีชื่อว่าเหลียงเฉาลิ
อ๋อเหลียงเฉาลิชื่อเล่นๆว่าอะไรคะ
มาลิ
อ๋อ
พบกับเหลียงเฉาลิ
ขอเชิญคุณเหลียงเฉาลี่เลยค่ะ
จากประเทศจีน
นี่
โธ่ เรียกว่าผีจีนแล้วคุณ มาดับขอพาท่านผู้ชมมาพบกับนักวิทยากรอันดับหนึ่งของประเทศไทย
ค่ะ
เขาคือ ดอน จมูกบาน
ดอนบัวแดงค่ะ
ดอนโบแดง ดูแล้วฮะในผ้าไม่มีอะไร ดูแล้วครับเขาจะเริ่มทำการเสกฮะ
อะไรกันน่ะ
อ๋อนก ไก่
ไม่ใช่
แมว อะไรฮะ
อะไรอยู่ในนั้นคะอยาก
โธ่
โอ้นิ้ว
ให้มาชกมวยฮะ warm up เพื่อจะได้ทำการ
เอ๊ะทำไมพี่เลี้ยงเยอะจังอะ
ล่อเป้าฮะ ล่อเนี่ยล่อเป้าไม่ใช่เป้ากางเกงฮะ นี่ กลัวกระทิงแล้วพอ พักผ่อน
บ้าทั้งคู่
พักผ่อนครับพักผ่อน พอครับ
เรียบร้อยเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ
นวดเคสนี่
เออ
ให้เขานวดคุณนะคุณไม่ต้องไปนวดเขายกโต๊ะเข้ามาตรงนี้อีกหน่อยครับหลุดซูม พอครับต่อไปพบกับนักชกจากประเทศไทยกันบ้าง
ค่ะเราต้องเอาใจประเทศไทยอยู่แล้วนะคะ
โปรดให้แรงใจและก็ให้แรงเชียร์กับนักชกจากประเทศไทยเขามาจากจังหวัดภูเก็ต
ค่ะ เขาคือใครคะ
เขามีชื่อว่าชัดชัยสาสกุลครับท่าน้
โอ
พบกับนักชกจากประเทศไทย
ค่ะ
นักชกผู้นี้มีอายุเพียง20 ปีอ้าวทำไมมาทางนี้วะเนี่ย
เอ๊ะทำไมมาทางนี้คะโอ้
ชกมวยไปทั้งหมด105
มาแล้วนะ
ครั้ง แพ้คะแนน1 ครั้งนอกนั้นแพ้น็อกครับ
แล้วจะชกทำไมคะ
อ๋อช่วยดึงเชือกด้วย
อ๋อ
นะฮะดึงเชือกให้ขึ้นด้วย
คนจีนใจดีค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ้าว มีการแกล้งกันแล้วนะคะ
มีการกลั่นแกล้งกันเล็กน้อยใจเย็นๆครับคนไทยใจเย็นอยู่แล้ว
การแกล้ง
ขึ้นมาทางมุมน้ำเงิน มาแล้วโอ้โห
เตรียมตัวให้เรียบร้อยนะ
เหงื่อเป็นเม็ดๆแสดงว่าฟิตซ้อมเต็มที่
เดี๋ยว ขอโทษฮะ นี่เพลงอะไรครับ
เป็นเพลงเขาเรียกว่าเพลงให้กำลังใจครับ
<laughs> ประกายแพ้กูเริ่มระยิบระยับมาแล้วแหละ
พูดจาส่งเดชประเทศไทยส่งมาให้คุณ
ขอโทษเอาเพลงอะไรมาเปิดเนี่ย
เพลงมีความหมายนะคุณ
ผมไม่เข้าใจความหมายของเพลงนี้อะฮะ
กล้าหาญอดทนแล้วก็แข็งแรง
จริงหรือเปล่า
จริง
ถ้าอย่างนั้นเลิกแล้วเพลงม้วนนี้ขอนะฮะ
เอาไปทำไมฮะ
จะไปเปิดงานวันเกิดพ่อคุณไง
ไม่ต้องนะฮะถอดเสื้อคลุมฮะจะได้ทำการ warm up ถอดเสื้อคลุมให้เรียบร้อยประเทศไทยเรารู้สึกว่าฟิตซ้อมมาเต็มที่
ค่ะ โอ้
นะครับโอ้โหผ้าคลุมโอ้
ทำไมไม่ลงทุนเลยนะคะ
สะบัดอะไรเนี่ยเหม็นเหลือเกินคุณทำไมไม่ซักบ้าง
เหม็น
ลงน้ำไม่ได้ฮะ
ทำไมฮะ
เพียงชิ้นเดียวเจ้าพญาก็สิ้นแล้ว
โอ้โหแสดงว่าเหม็นมาก
เหม็นมากเลยนะ
สวม head guard ให้เรียบร้อยเราจะได้ทำการ warm up นะฮะสวม head guard สวม สวม head guard
ก็นี่ไงเฮดการ์ดอะ
คุณจะบ้าแล้วเอ็ก head guard นี่ครับ FBT
บ้ารุ่นนั้นเขาไม่ใช้แล้วใช้ไปแล้วมันเปื่อยยุ่ยสู้โมเดสใหม่ไม่ได้ซึมซับกระชับแน่นไม่ไหลย้อนกลับเพราะมีเยลดรายส่วนตัวส่วนตัว
สุดตัวสุดตัว สวมนวมฮะทำการ warm up แหมส่วนตัวจริงๆเลย สวมนวมครับ สวมนวมแล้ว warm up 5 นาทีครับ
วอร์มเลยนะคะเป็นการวอร์มนะคะ โอ้ฟิตซ้อมมาอย่างดีเลยนะคะคนไทยเรานะไม่ต้องห่วงค่ะโอ
โอ้โห ซ้อมจริงๆ warm จริง
้ วอร์มมากเลยนะคะ
ๆมีการเด้งเชือกด้วย
โอ้มีการเด้งเชือกโอ้กำลังเด้งเชือกเฮ้ย
โอ้เด้งเชือกเฮ้ย เฮ้ย
โอ้เด้งเชือกเลยนะ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
มีที่ไหนแล้วสมมุติเอา
สมมุติเอาค่ะ
แหม warm จริงๆเลยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ทำอะไรฮะ
ผมพักรอกรรมการอยู่ที่มุมเชือกฮะ
อ๋อนั่งก็ได้ครับ
ยืนดีกว่าครับ
นั่งเถอะ
ยืนเถอะ
ยืนก็ยืน
นั่งดีกว่า
โอ้แสดงว่าเมื่อยเหมือนกันต่อไปสิ่งที่จะขาดไม่ได้ก็คือกรรมการชาติเป็นกลาง
ค่ะ ใช่ค่ะ
เพราะว่ามวยเนี่ยมีการโกงกันเยอะ
แน่นอน
พบกับกรรมการชาติเป็นกลางจากประเทศพม่า
โอ้ประเทศพม่า
มองถ้วยทองครับ มาแล้วจากประเทศพม่า
มาแล้วนะคะจากประเทศพม่านะคะ
ขอเชิญครับ
ขอเชิญเลยค่ะ
六师公司，请新天彩地行团，清枪八双贺寿，新年爽，由当初会本行庄主强，并向各位恭贺新喜。
เฮ้นี่ เขาไม่ได้แนะนำตัวมึง ฟังออกเหรอ อะไร คุณพูดว่าอะไรครับ
แบบผมพูดให้รู้ว่าผมจะเป็นกรรมการห้ามเวทีนี้
คุณเป็นประเทศพม่าไม่ใช่เหรอครับ
ครับผมมาจบที่นี่
อ๋อมาเรียนอยู่ที่เมืองจีน
ครับผม
และรองเท้าทำไมไม่ใส่ให้ดีฮะ
ผมไม่กล้าวางไว้ข้างเวทีครับปีที่แล้วหายไปคู่แล้ว
รองเท้าอย่างนี้ยังหายอีกเหรอฮะ
เมืองจีนไม่มีพม่าลายแบบตาช้าง ตาช้าง
งั้นคุณวางไว้ตรงนี้เลย
ผมห่วงมาก
นะครับเมื่อพร้อมแล้วให้อ้าว เอ๊ะมานอนหรือไงเนี่ยแหมจริงๆเลยขอเชิญตรวจสภาพนักมวยว่าพร้อมไหม
ครับผม
ครับขอเชิญครับตรวจสภาพนักมวย
ตรวจสภาพไปเรียบร้อยนะคะ
จากประเทศจีนครับ
อันนี้เจ้าภาพใช่ไหม
ครับผม
ผ่านได้เลย
อ้าว
ผ่านอ้าวเอ๊ะทำไมผ่านง่ายเหลือเกิน
ทำไม
จากประเทศไทยครับ จากประเทศไทย
เอ๊ะนี่คุณอยู่เมืองชนหรือเปล่าครับ
ทำไมคุณรู้อะฮะ
คุณติดข้าวหลามหนองมนเหรอฮะ
ผมมาเมืองจีนผมรู้ว่ามีตะหมันโถเลยต้องพกข้าวหลามมาครับ
โอ้
อ๋อเดี๋ยวนี้เมืองมนเมืองอะไรนะ
น้องมน
หนองมนเขาทำข้าวหลามทรงนิ้วก้อยมาขายแล้วนะฮะ
3 กระบอกบาทฮะ
แหมจริงๆเลย
เล็กมากเลย
เมื่อพร้อมแล้วเรียกนักมวยทั้งสองมาฟังกติกา
ค่ะ ฟังกติกาค่ะ
ฟังผมเป็นกรรมการใหญ่
ผม 9เด้งนะผม4เด้ง
เห็นกูเป็นเจ้ามือป๊อกเด้งไงรวมหัวมาเลยเชียร์
ไม่ใช่เลยฮะฟังกติกาครับ
ฟังกติกาฮะ นักมวยทั้งคู่ผมเป็นใหญ่บนเวทีนะฮะการต่อยครั้งนี้ห้ามต่อยใต้เข็มขัดนะฮะ
ห้ามต่อยต่ำกว่าเข็มขัดเลยครับ
ใช่ฮะ
ผมไม่มีที่ชกแล้วครับ
กระเดือกนะฮะกระเดือกกระเดือก
ต่อยได้ครับตรงกระเดือกครับสัญญาณยกที่หนึ่งเริ่มขึ้นกรรมการสั่งให้นักมวยทั้งคู่ชกกันได้กรรมการสั่งให้นักมวยทั้งคู่ชกกันได้นะครับกรรมการสั่งให้นักมวยทั้งคู่ชกกันได้นะครับกรรมการสั่งให้นักมวยทั้งคู่ชกกันได้ชกสิทำไมเธอไม่ชกชกสิ แล้วคุณเข้าไปเกะกะทำไม
ผมกรรมการชาติพม่าต้องลำด้วย
ไม่ต้องลำบอกให้ชกแล้วออกมาเลยชกได้กรรมการสั่งชกได้แดงปากเข้าไปต่อยซ้ายต่อยขวาแดงต่อยซ้ายต่อยขวาน้ำเงินเต้นถอยฉากถอยไปแดงต่อยซ้ายต่อยขวาน้ำเงินปัดป้องแดงต่อยซ้ายน้ำเงินปัดป้องแดงต่อยซ้ายน้ำเงินปัดป้องน้ำเงินปัดป้องแดงเย็บซ้ายน้ำเงินปัดป้องน้ำเงินปัดป้อง ทำอะไรฮะ
ปัดป้องไง
ไหนปัดฮะ ไหนป้อง รวมกันปัดป้องโถปัญญาอ่อนกรรมการดูด้วยครับ
นี่คุณต่อยมวยเป็นหรือเปล่าฮะ ปัดป้องอย่างนี้มีเหรอ นี่ให้อภัยหนแรกตัดคะแนนตัดคะแนนตัดคะแนนชก
ชกได้กรรมการสั่งชกได้ได้ต่อยซ้ายต่อยขวาได้ต่อยซ้ายต่อยขวาน้ำเงินเต้นฉากถอยไปเป็นจังหวะเดียวที่ฝ่ายน้ำเงินได้เปรียบน้ำเงินทิ้งหมัดขวาทันที น้ำเงินทิ้งหมัดซ้าย โถแล้วมันจะเอาที่ไหนต่อยแล้ว
นี่คุณบ้าหรือเปล่าฮะ ผ่านเข้ามารอบชิงได้ยังไงเอานวมทิ้งยาวอะไรต่อยตัดคะแนนตัดคะแนนตัดคะแนนชก
ตัดคะแนนได้กรรมการสั่งให้ชกแดงต่อยซ้ายต่อยขวาแดงต่อยซ้ายต่อยขวาน้ำเงินอัปเปอร์คัตซ้ายไปหนึ่งหมัด อัปเปอร์คัตขวาไปหนึ่งทีน้ำเงินประท้วงครับ
วัสลินฮะ
วัสลินทามากเกินไปเช็ดวัสลินนะเช็ดที่หน้านี่ครับวัสลินมาอยู่ที่ตูดทุเรศ
ชก
ชกได้กรรมการสั่งชกได้แดงต่อยซ้ายต่อยขวาแดงต่อยซ้ายต่อยขวาเป็นจังหวะเดียวที่ฝ่ายน้ำเงินได้เปรียบน้ำเงินแยบซ้ายไปหนึ่งหมัดแยบขวาไปหนึ่งที เดี๋ยวประท้วงครับประท้วง
ผมว่าเยลฮะ
เยวมาทาทำไมต่อยมวยนะคุณต่อยใหม่นะต่อยซ้าย ต่อยขวา ทำไมมันเลี้ยวเลี้ยวกันอ๋อไอ้บ้าใส่นวมผิดนี่กรรมการดูครับ
นี่คุณบ้าหรือเปล่า คุณทำอย่างนี้คุณไม่ฟังว่าไง
โอ้โหเฮ้ย เป็นใครเนี่ย
กูชาติพม่านะมึงรู้จักบูเล้งน้องหรือเปล่า
โอ้โห
ตัดคะแนนตัดคะแนนตัดคะแนนชก
ชกได้กรรมการสั่งชกได้แดงเข้ามาต่อยซ้ายต่อยขวาทั้งคู่จดจ้องอยู่กลางเวทีทั้งคู่จดจ้องกันแล้วทั้งคู่เข้าประกบวงในทันที ดิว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 ดิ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 วเป็นจังหวะเดียวที่ฝ่ายน้ำเงินได้เปรียบแดงเริ่มจะอ่อนตัวลงไป แดงเริ่มจะอ่อนตัวลงไป โอ้ฟินโนเออ เออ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  no เป็นอะไร
กำลังเคิม
แหมจริงๆเลย หมดยกที่ 90หมดยกที่1นะครับพี่เลี้ยงดีครับเพราะเป็นประเทศเจ้าภาพนะครับฝ่ายแดงของเรามีการนวดเคว้นมีการสอนมวยนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับฝ่ายน้ำเงินพี่เลี้ยงไม่มาครับต้องให้น้ำตัวเองนะครับให้น้ำตัวเองครับเป็นการให้น้ำตัวเอง
ยกหนึ่ง
โอ้โหให้น้ำเยอะเหลือเกินมีการนวดเคว้นตามร่างกายนะครับดึงประสาทว่าตัวเองยังอยู่หรือเปล่ากระชากประสาทครับกระชากประสาท แล้วนับทันที1 2 3ครับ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 กระชากกระชาก190 300 4 1 2 3ครับครับครับเฮ้ยอย่าลืมนะต่อยซ้ายต่อยขวาต่อยซ้ายต่อยขวาอย่าลืมนะต่อยซ้ายต่อยขวาครับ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 อย่าลืมเย็บซ้ายเย็บขวาเย็บซ้ายเย็บขวาหลบซ้ายหลบขวาอย่าลืมครับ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 คนบ้าอะไรสอนตัวเองเว้ย โอ้โหมีอาหารว่างมาทานด้วย อาหารว่างเขาเรียกขนมอะไรเนี่ยถั่วแปบนะฮะมีถั่วแปบขอกินมั่งสิ ทำเป็นหมาหวงขี้ไปได้แหมจริงๆฮะ
โอเคโอเค ไป
อะไรฮะ อะไรฮะผมไม่ได้ยิน
ไฟแดงตุกติกครับยัดเงินกรรมการ
คุณยัดเงินเหรอครับ
ไม่ได้ยัดนะเขาฝากตังค์ไปซื้อรองเท้าแตะ
รองเท้าอย่างนั้นที่ประเทศจีนไม่มีเลยฮะ
มันลายอยู่อย่างนี้พม่า
คุณคิดมากไปเองหรือเปล่า
ผมคิดว่าต้องมีการตุกติกครับเพราะฉะนั้นต้องน็อกลูกเดียว
ฝ่ายน้ำเงินเริ่มจะหงุดหงิดแล้วนะฮะฝ่ายน้ำเงินเริ่มหงุดหงิดแล้วกรรมการ
ไอติมแท่งก่อน
เสียงระฆัง
แล้ว
ชกได้ทั้งคู่เข้ามาแลกหมัดอยู่กลางเวทีแลกหมัดอยู่กลางเวทีพอ ชกไวเหลือเกินดูไม่ทันชกช้าๆแบบ slow motion กรรมการปาดเข้าไปกลางเวที กรรมการปาดเข้าไปกลางเวทีเพื่อจะห้ามให้นักมวยชกกันได้ กรรมการสั่งสับแล้ว สับแล้วชกเลย ชกได้ เป็นจังหวะเดียวที่ฝ่ายแดงได้เปรียบ ฝ่ายแดงสวิงขวาไปหนึ่งหมัด ฮึบ อัปเปอร์คัตซ้าย สอยดาว เป็นจังหวะเดียวกับที่ฝ่ายแดงใช้หมัดตรงหมัดเบรก หมัดนี้ค่อมหัวไปครับ เป็นจังหวะเดียวกับที่ฝ่ายน้ำเงินได้เปรียบฝ่ายน้ำเงินใช้หมัดสอยดาวทางด้านขวา สอยดาวทางด้านขวา สอยดาวทางด้านซ้าย และก็เอาแฟบเอาสนุเอาที่นอนให้กับกรรมการแบกกลับบ้านไปทั้งคู่เลยฮะ ไม่ใช่สอยดาวงานวัด ทางนี้ฮะทางนี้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 อยู่นี่ไปไหนเล่าทางนี้แล้วลิงแล้วทางนี้ถูกแล้วเป็นจังหวะเดียวกับที่ฝ่ายแดงเล่นโกงครับใช้หมัดแมลงวี หมัดนี้เป็นหมัดวิเศษครับหมัดแมลงวี โดนใบก้อนเหลืองเข้าไปกรรมการเห็นเวทีสกปรกตรงเข้าไปหยิบแมลงวีทันที โยนทิ้งครับ เป็นจังหวะเดียวกับที่ฝ่ายแดงเล่นโกงครับใช้หมัดโซโลต่อยไปที่กระจับฝ่ายน้ำเงินทันที โอ้โห เราดูไม่ทันครับว่าโดนตรงไหนเราจะ replay ภาพกลับไปอีกหนึ่งครั้งครับ replay ทำอะไร
ภาพ replay ไงผมต้องเด้งไปแปะก่อนแล้วก็เด้งออกมาใหม่
ต่อยธรรมดาชกได้แล้วแต่ซ้ายแต่ขวาแล้วแต่ซ้ายแล้วเปิดทิ้งหมัดขวาทันทีกรรมการตรงเข้าไปนับ
1 2 3 4
เอ๊ะนับทางโน้น อะไร
นับท่านี้เขาเรียกพม่านับหนึ่งทำท่าประหารจะบั่นชีวิตพอนวลอนง พอศพสายตาพม่าก็นับไม่ลง
โธ่ไอ้ควาย ยังมีนับไม่ลงอีกเหรอ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
กูเป็นกรรมการกูเป็นใหญ่มึงเถียงได้ยังไงเหรอ มึงจะบ้าหรือเปล่านั่งเฉยๆไม่ต้องเถียงตัดคะแนนตัดคะแนนตัดคะแนน1 2 3 4 5 6และทำไมมึงไม่เถียงกู
อะไรวะ
กูนับผิดนับถูกมึงพูดได้ดิ ยิงเหรอตัดคะแนนตัดคะแนนตัดคะแนน6 7 8 9หมดยก
ระฆังช่วยไว้นะครับในยกที่2ฝ่ายน้ำเงินของเราประเทศไทยเริ่มจะหงุดหงิดแล้วนะครับประเทศไทยของเราเริ่มจะหงุดหงิดแล้วบอกว่าถ้าชนะไม่ได้นะครับถ้าชนะไม่ได้หรือว่าน็อกไม่ได้
แพ้คะแนนลูกเดียวครับ
นี่แน่นอนครับสัญญาณยกที่3เริ่มขึ้นกรรมการสั่งให้ชกได้
ชก
ฝ่ายน้ำเงินปาดเข้าไปต่อยซ้ายต่อยขวาต่อยซ้ายต่อยขวาต่อยซ้ายต่อยขวาเอ้ย ทำอะไรอ่ะ
ถ้าผมใช้นวมผมน็อกมันไม่ได้และถ้าผมน็อกไม่ได้ผมต้องแพ้คะแนนเพราะฉะนั้นผมต้องใช้หมัดล็อกอำมหิต
ไหนล็อก
นี่ไงล็อก
ไหนอำมหิต
อำมหิต
โอ้นี่โหดเหี้ยมด้วยกรรมการดูด้วยครับ
นี่คุณผ่านมาชิงเหรียญทองได้ยังไง มีอย่างที่ไหนเอารองเท้ามาใส่แทนนวมคุณทำได้ยังไง
ขอโทษครับกรรมการครับ รุ่นนี้เหลือผมคนเดียวผมเอาเหรียญทองกลับไปให้ได้อย่าตัดคะแนนผมเลยผมกราบแล้วครับ
คุณทำอย่างนี้คุณคิดว่าคุณทำถูกแล้วเหรอ
ก็เห็นกันหน้าตาของทีมมวยของประเทศไทยนะครับ
คุณทำได้ยังไงคุณเห็นหน้ามันเป็นอะไรเนี่ย
ไหว้แล้วครับ
คุณจะมาไหว้ต่อหน้าคนได้ไหมฮะ
กราบปาก
โอ้โหเอาขี้มาอะไรเนี่ย
เหม็นมากครับข้างในเหม็นมากกรรมการสั่งตัดคะแนนตัดคะแนนตัดคะแนน
ตัดคะแนนตัดคะแนนตัดคะแนนชก
ชกได้แดงตัดกรรมการออกมา กรรมการนับ
5 6 7 8
1 2 3 4ไปไหน
1 2 3 4ไปสนามหลวงสายนี้7 9สายเดียว
สู้
สู้เปล่า
ชกได้กรรมการใส่ชกได้แดงต่อซ้ายต่อขวาแดงต่อซ้ายต่อขวายุติการชก
ทำไมคุณต้องใช้สายตาข่มขู่คู่ต่อสู้ มวยคุณเป็นต่ออยู่แล้ว ตัดคะแนนตัดคะแนนตัดคะแนนชก
ชกได้กรรมการใส่ชกได้แล้วต่อซ้ายต่อขวาต่อซ้ายต่อขวาต่อซ้ายต่อขวายุติการชก
อ๋อยิงแล้วถือว่าต่อยแม่นไม่มองนี่ยิงเหรอ ฮะคุณทำอย่างนี้คุณมุมแดงไม่มีค่าใช่ไหมตัดคะแนนตัดคะแนนตัดคะแนนชก
แดงต่อซ้ายต่อขวาน้ำเงินประเทศไทยของเราเริ่มจะอัดอั้นแล้วทนไม่ไหวน้ำเงินอัดอั้นทนไม่ไหวทนไม่ไหว เตะก้านคอเลยครับ
ไป มึงลงไปเลย สากลที่ไหนมีเตะก้านคอ
ตัดไปเลยคะแนนน่ะตัดไปเลย
แน่ ต้องตัดแน่นอนตัดคะแนนตัดคะแนนตัดคะแนน
เดี๋ยวตัดมือแม่งเดี๋ยวนี้
เพิ่มคะแนนเพิ่มคะแนนเพิ่มคะแนน
เพิ่มละมหาอะไร แม่งกูบ้านะ ลูกทำหาอะไรแล้ว คะแนนมีอยู่10คะแนนแม่งตัดกูพันกว่า กูบ้าแล้วนะ
รองเท้า
เอาละ
ตาช้าง ตาช้างอ๋อ โอ้ยปอนอ๋ออ๋อ โอ้ยลูกเอ้ยเป็นไรมั่งลูก ลูกเอา ตัว
กูบ้าแล้วนะ
คนดู คนดู เดี๋ยวก็เจอยำหลักแหมจริงๆเลยผลปรากฏว่าประเทศไทยของเราถูกส่งกลับมาหมดเลยนะครับพบกันใหม่ในตอนต่อไปสวัสดีโชคดีมีเงินใช้สวัสดีทุกท่านครับ